สวย อุ้ยช่วยด้วย
เฮ้ยมาเฮ้ยเฮียโคตรเร็วเลย
โอ้ยมันอยู่ในป่านี้ว่าโอ้โหแล้วดูโคตรเร็วโคตรแรงทะลุนรกอ่ะ
มันจะหายังก่อนตัวก่อน
ลาบเอามัน
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วก่อนพี่ไปเห็นด้านแล้วพี่ไม่เอาแล้ว
เออรีบเลยพี่เบิร์ดเร็ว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 มันมาแล้วมันส่งไว้ใหญ่แล้วเนี่ยนั่นอ่ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย พี่แทงมาแล้วพี่ไปแล้วไม่เอาละ
เร็วเร็วเร็วตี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  มันโอ้ยมันผูมาแล้วมันจะมีแต่ดึงเขาเขาไม่
<laughs> มาโซยก่อนเร็วมากเมื่อกี้อ่ะปุ๊บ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 
สองวิ วิครึ่ง
จริง พี่เห็นโดนโดนโซยที่แบบไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มันปาคิ้วใส่ผม
ไอ้เชี่ยเกมนี้ยังไงเนี่ยพี่ปวดขี้มากเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะพยายามเล่น
You carry an iceborne weapon, Ash. Use it wisely.
ออกเหมือนเดิมผมไม่รู้ว่าผมออกอะไรวะแอชมันออกไอเทมไม่ค่อยได้อะไออีไหม
เอออย่างนั้นแหละเล่นอย่างนั้นไม่เอาอะไอ้
แต่เลือดมันไม่พอ
เออเดี๋ยวนี้ไอไม่ค่อยได้พี่เล่นอะไรดีวะ
หรือผมจะเล่นดีวายดีวะ โอ้ย
อุ้ย หายจะเริ่มเลย โอ้พี่จะเล่นหุ่นได้ปะเนี่ยเกมเนี้ย
What is it to me? Is to lie, is to preach caution even to our own, is to give.
ตายกันหมดเลยทีมกู
มีล็อกสกิล
เป็นนี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋ออ๋อ
ตัวพี่มันก็ต้องเล่นหมุนอ่ะพี่เฟิร์ส
กาลิโอ
ไม่งั้นมันตายยากแต่เล่นดีวายมันก็ได้อยู่อ่ะ
เออพี่ต้องเล่นครับ ปึ๊บหลบโอเค แต่ว่าทีมมันในนั่นหมุนแล้วแหละหมุนแล้วคุกน่าจะคุก
ไม่ดูแล้ว
When you say Avarosa,
อย่างน้อยสเวนเอาทิ ลูส
I hear my mother
โทแกต้องคุกอะ
and her dreams.
หลบหลบหลบกลมๆก่อน มีตัวเหี้ยนี้ด้วย
เออ โคตรเกลียดเลยแต่เดี๋ยวพี่เข้าไปหาแม่ง เพราะว่า เฮ้ย
I
โอ้ยโอ้ยแต่ไม่มี เอ พี เยอะแล้วมีเรามีกาลิโอใช่ปะเนี่ยกาลิโอเหมือนเดิมอยู่ปะเนี่ยที่ เอ พี เยอะๆแล้วมันจะโหด
เออไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วอ๋อโห อันนั้นกาลิโอเก่าเนาะ
มันมีแค่เกาะเฉยๆมีแค่เกาะ
เมื่อก่อนโคตรโหดอะยิ่งเอไอยิ่ง
ก่อนโคตร
เกาะเยอะยิ่งเออ
โคตรชอบ
ปาไม่ได้เลยว่ะ
เกียร์หน้าถนัดขวา
The day I
มันถนัดซ้ายแล้ววะ มันอยู่หลังเราอะมันอยู่ในป่าเราอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ก่อนอีกแล้วเอาอีกแล้วเห็นภาพนี้ของก่อนอีกแล้วเออ ไปอีกแล้วก่อนไปไป
ไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
เอาทั้งหมดก่อนเอาให้หมดโอ้ยหลบหลบด้วย
อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน
เฮ้ย เอาอีกก่อนเอาอีก
มาที่ก่อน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 อ่าตาย
เอาจนเอาไปไหน อุ้ยตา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 ยอย่างนี้ตายอย่างนี้ตายไม่รอดอย่างนี้ไม่รอดอย่างนี้ไม่รอด
อุ้ย
เฮ้ยได้ไหมได้ก่อนตาย
ไม่ทันว่ะ
ปวดขี้ไว้เฮ้ยเอ้ย
อุ้ย
เกมนี้ก็มันเกมที่นานได้เลยถ้าพี่ปวดขี้อย่างเงี้ยก่อนใช่ปะ
จริงจริงจริง
มันต้องทรมานขนาดนี้ด้วยวะ ทุกเกมคือเราแพ้เร็วมากอะ
ใช่ใช่ใช่
คุยก่อน
พี่พี่จะไปขี้ก่อนนะเอ้ยแต่ทันปะ
ก่อน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนานเดี๋ยวนาน
Avarosa is the tribe of
ถ้าผมตายง่ายอย่างนี้ผมว่าผมรู้นะผมต้องออกเลย
นั่นไงเอาแล้วใช่ไหม และโอเค โอ้ถ้าขนาดนี้
อุ้ยเชี่ยมันอันเตีย แล้วผมกำลังจะตาย
โอ้พี่โดนกลับมาได้ไงเนี่ย กลับตายปะโอเค
ไม่ได้ไม่ได้ แค่กำลังจะ
escapes my bow.
แค่กำลังแค่กำลัง
ไม่เอาผมตัวเดียวเดี๋ยวมึงเจอแน่มึงรู้จักไททานิกก็
เออเออเออจริง หลังสินะ
ได้หมดเลยเนี่ยเฟิร์สเลยได้หมดเลยนะอุ้ยพี่ผิดทางไปนิดนึงพี่เฟิร์ส
นั่นดิไม่เป็นไร เอิ่มเอิ่มสามสอง หนึ่ง เอาข้างนี้ก่อนแล้วกัน
ถ้ามันถ้ามัน เฮ้ยมันโอ้โหหมุนทีเดียววงแตก ตีอ่าทันละเข้ามีคนมาวะ
เออเอาไป เกียร์หน้าอยู่นู้นนะเห็นละ โอกรฟรีจัดเลยนะ
อยากอยากรู้สึกแบบนี้มานานละตั้งแต่ตอนที่ผมยิงไปตอนแรก แม่งล็อกผมหัวมันล็อกหัวผมเลยอะ
จริง
Was that your
นั่นคืออะไรวะหน้าไททานิก
มันกระจายด้วยไงโคตรโหดเลยเนี่ยมันโคตรโหดแล้วมันยิงกระจายแบบอย่างนั้นอะ
นั่นดิ ปาริโอเอา ชนะอะไรก็ได้มันปลดขี้แล้วว่าไม่ไหว
ได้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 
Iceborne?
นี่ไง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 
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโหยเราเพิ่งถาม
อุ้ยแล้วผมโดน
นี่แหละที่เราถามหา
ปวดขี้ไม่ได้ขี้
ดู
นั่นแหละ
Hearthbound and Iceborn, Spirit Walker and Fire.
มันยังไม่ตายเลยพี่เฟิร์ส
มันบอกว่าให้ไปขี้เดี๋ยวจะรอกูไม่สนใจหรอกจะไปเล่นก่อน คือถ้าพี่เอาแบ็คเคเวอร์ก็จะโหดมากเลยดิ
เออจริงผมก็เหมือนกันแบ็คเคเบอร์
จริงเหรอโอ้โหอะไรของก่อนวะนะ
เออ มันเป็นบิวแบบ
ไปพี่
alternative อะ
เราต้องรอครบห้าคนถึงจะชนะต้องห้าเพราะไม่งั้นจะแพ้เนี่ย
เนี่ยตอนนี้กำลังจะชิบหายแล้วเนี่ย
โอ้ย พอทุน ชิบหายแล้วอย่ามาโดนกูไม่เอา
เฮ้ย
โอ้แพ้
อืมพี่เฟิร์สมามัน
พี่ตันพี่ตันให้
โดนโดนโดน
มันยากอะก๊อต
โอ้ยไม่เอาแล้วพี่เฟิร์สไหวปะ เข้าไปดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
There will be
อยู่ไหนไม่รู้อะนี่ไงเจอละพี่ตันให้โอเค สวยอาจจะตาย ตายละ
โอ้ยสเวนมันอะไรของมึงเนี้ย
พี่ได้อยู่ก่อนพี่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่ โอเคพี่ต้องคลี่พี่ต้องคลี่พี่ต้องคลี่เอาก่อนไม่ตายเหรอ
แปดไปแล้วแปดไปแล้ว
เอาเฮียโดน
แปดไปแล้วแปดไปแล้ว
Fought an ice death was the only possible outcome.
โอ้ยเชี่ย
พวกนี้แม่งก็ตามล่าหาผมกันเหลือเกิน
แค่ fight เดียวอะซันไฟเออร์พี่ทำ damage ไปพันกว่าคิดดูดิ แค่ fight เดียวอะอะไรวะน่ะ
<laughs> ฆ่ามันเพิร์ด
ไปก่อน นะเหอะเคยอุ้ยก่อนไป
วิ่ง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 
Before blood is drawn.
ไปไปขี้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 ชิบหายละ
ไปปะเนี่ย
เนียน เนียนอุ้ยกินนี่
ไอ้เหี้ยพี่ โคตรเหี้ยเลย ก่อนไม่งันตีใส่ก่อนเฉยเลยเหี้ย
เหมือนวิตีอีกทีเดียวก็ได้แล้วก็เอ้ยไม่ขึ้นอีก
จริงจริงจริง ใช่เหี้ย
แล้วกาลิโอเขา หายแล้วไง
ทุกคนพยายามมากเพราะเราต้องตี บูกาลิโอตายชิบหายแล้วจะแพ้ปะเนี่ย
มาแล้วผมมาแล้ว
ได้เปล่าได้เปล่าไม่รู้ อุ้ยอุ้ย
เยี่ยผมกำลังจะตายถ้าผมกำลังจะตายแล้วผมตาย
พี่ได้ปะเนี่ย พี่ได้ปะเนี่ย
Enemy double kill.
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เฮ้ยแล้วตอนนี้เรากำลังแบบ battle royale
จริงได้เราห้าชนะห้าห้าชนะเลย มันออกมาแล้วไปไปเลย ไปโดนโดนโดนโอ้โหสตันสามวันไม่หยุด
เอาละเฮ้ย สบายสบายไปไปกี้ไปกี้ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โอ้โหเกาะพี่โคตรเยอะเลย
อุ้ยเกาะอะไรวะน่า ไป
เอาอีกแล้วไม่เอาละกูไม่เอาละ
วีวีโผวีโผ
เพราะมันจะออกแล้วมึงจะบอกมันจะบอกอีกว่าจะเอาอีกได้ขนาดไหนเดี๋ยวมันก็ตีอ่ะ มีการบอกกันนะว่าจะพุชได้ขนาดไหน พี่กูจะแตกแล้ว